และนี่คือการแข่งขัน Lucky Block Fight ในการแข่งขันครั้งนี้จะมี Lucky Block ให้สุ่มทั้งหมด 8 Lucky Block ด้วยกัน Lucky Block ทั้ง 8 นั้นจะมีคุณสมบัติที่แตกต่างกันไป โดยที่พวกเราจะทำการสุ่มของจาก Lucky Block พวกนี้และมาสู้กันในตอนสุดท้าย ถ้าพร้อมแล้วแล้วก็เราไปลุยกันเลย Let's go
เอาล่ะชิกกี้ ถึงเวลาตายของนายแล้ว
เฮ้ยไม่ใช่อย่างนั้นหรอก วันเนี้ยเป็นวันตายของเธอต่างหากเล่า
โอ๊ยทำไมพูดอย่างนั้นน่ะแม้พูดอย่างกับว่านายจะดวงดีเท่าฉันยังไงเลย
เฮ้ยครั้งที่แล้วเธอก็แค่ฟลุกเท่านั้นแหละ รอบนี้แหละ ของจริงฉันบอกเลย
<laughs> งั้นก็เดี๋ยวมารอดูกันเลยว่าใครจะชนะใครจะดวงดี
แน่นอนแน่นอน เอาแหละ ข้างหน้าของเรามี Lucky Block อยู่ทั้งหมด 8 กล่องนะ NJ ซึ่งแต่ละกล่องนั้นมีหน้าตาที่แตกต่างกันอย่างที่เธอเห็นเลย
ว้าว
เราจะมาเริ่มเปิดจากกล่องซ้ายสุดก่อนนะ
โอเคแต่ว่าตอนแรกต้องเปิด Survival Mode ก่อนนะ
อ๋อโอเค Survival Mode โอเค ตอนนี้เราก็เป็น Survival
<laughs> อะไรนะเมื่อกี้ชิคกี้นายเป็นคนจังหวัดอะไรอ่ะ
Survival เฮ้ยโทษทีโทษที
<laughs> เฮ้ยโอเค
โอเค เอาแหละ เรามาเริ่มกันเลยดีกว่า NJ เริ่มจากกล่องแรก
โอเค
เธอเปิดก่อนเลย NJ ฉันอยากรู้เหลือเกินว่าเธอจะโชคดีแค่ไหนกันเชียว
ได้เลย เฮ้ยแหมรอดูเลยจ้า ของของฉันจะต้องเป็นของดี
เอ๊ะ
เอ๊ะ
เฮ้ยอะไรอ่ะ หน้าตาแปลกชะมัดเลยอ่ะ NJ
เฮ้ยฉันก็ไม่รู้เหมือนกันนะเอ้ยเฮ้ยชิคกี้อะไรอ่ะอะไรเต็มจออะไรอ่ะ
เอ๊ะอะไรอ่ะ เกิดอะไรขึ้นเหรอ
ไม่รู้แฮะจู่ๆมันก็มีอะไรลอยๆขึ้นมาเต็มไปหมด
เฮ้ดูเหมือนว่าเธอจะได้ buff มานะเมื่อกี้เนี่ย
อย่างนั้นเลยเนี่ยมันจะรู้ได้ยังไงว่าได้อะไรอ่ะ
ไหนเธอลองใช้ใหม่สิ
ก็ใช้ไม่ได้ติดคูลดาวอ่ะเดี๋ยวรอแป๊บหนึ่งนะ เอาละ เรียบร้อยแล
เฮ้ยดูเหมือนว่าจะเป็น
้ว
buff วิ่งเร็วนะ NJ ดูสิ เฮ้ย
ว้า
โอ้โห โอ้ my god เร็วเกินไปแล้ว
ว ว้าวเฮ้ยแจ๋วเลยแต่ว่าวิ่งเร็วได้แป๊บเดียวเองอ่ะ
อ๋อแต่มันก็เจ๋งดีนะ เป็นของที่น่าจะเอาไว้ใช้ตอนหนีแน่เลยอะ
ใช่แล้วล่ะโอ้ยโชคดีชะมัดเลยอ่ะ
เฮ้ยแค่นั้นอย่าเรียกว่าโชคดี ดูของฉันก่อนสิ นี่ดู
ไหนของฉันนี่คือใช้ได้ไม่มีวันหมดด้วยนะ
เฮ้ย จริงดิ เฮ้ย
เออ เฮ้ยได้อะไรอ่ะ
Oh my god Enchant Golden Apple
เฮ้ยโหยมาถึงก็ได้ของกินอีกแล้วอ่ะ
ใช่แล้วแหละ และเป็น Enchant Golden Apple ด้วยนะ บวก buff ตั้งเยอะแน่
ดูแล้วกันว่าใครจะชนะมาดูกล่องนี้ต่อเลย
เฮ้ยดูเหมือนว่าอันนี้จะเป็นของกล่อง Lucky Block หน้าตาประหลาดนะ
โอ้
โอ้ กางเกงทองคำ
ย
ว้าวเจ๋งเลย
เฮ้ยดวงดีชะมัดเลยอ่ะไหนดูของนายหน่อยสิ
แสดงว่า Lucky Block กล่องเนี่ยมันคือ Lucky Block ทองคำยังไงล่ะ NJ แสดงว่าฉันต้องได้ของเกี่ยวกับทองแน่เลย
อย่างนี้นี่เอง เฮ้ยไม่นะไม่เอาอาวุธ
ฮึบ ฉันได้แค่ Blaze Powder น่ะเจ้านี่ทำอะไรไม่ได้เลยนะ
เก็บเอาไว้ก่อนเถอะนาเป็นที่ระทึก
ไอ้ที่ระทึกจริงๆด้วยเอ้ยเดี๋ยวก่อน NJ
ฮะ
กล่องนี้ฉันขอเปิดก่อนบ้างได้ไหมอ่ะ
โอ้ยทำไมอ่ะ
เผลอๆการเปิดก่อนอาจจะโชคดีก็ได้นะ
โอ้ยแย่งดวงฉันนี่นา
เอาแหละฉันไม่สนใจละนี่น่าจะเป็นบล็อก iron นะ iron lucky block ฮึบ
ป้าโอ้ยได้หมวกอ่ะ
เฮ้ย
สวยละฉันแบบนี้คงไม่ได้อะไรแง้มๆเลยอ่ะ
เหมือนจะเป็นหมวกเหล็กธรรมดาไม่เจ๋งเลยฮะ
เฮ้ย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 ฮึบ
อ๋อเอ๊ะ
โอ้
ลูกอะไรอะ NJ
ฉันได้ copper apple ว่ะ
Copper Apple เอ๊ะแปลกชะมัดเลยไม่เคยเห็นมาก่อนเลยอะ
นี่ก็นั่นนะสิดูหน้าตามันสีประหลาดชะมัดเลยอ่ะ
ว่ามันจะแข็งหรือเปล่ามันกินได้ปะเนี่ย
นั่นน่าจะหลอกให้ฉันกินละสิ
เอ้ยหน่อยแน่ถ้าเธอกินตอนนี้เธอจะได้ไม่มีใช้ตอนต่อสู้ไงกินเข้าไปเลย
ฉันรู้หรอกน่าไม่เอาหรอก
ไอ้หน่อยแน่เอาละเอาละเหมือนอันนี้จะเป็นอันพีคอยู่นะ NJ
Diamond มันมาคู่กับฉันฉันเกิดมาคู่กับสีฟ้าฉันขอเปิดก่อน
เอาสิเอาสิเอาเลย
โอเค ขอของดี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 ของชอบปั๊บ เอามาทำไมอ่ะ
เฮ้ยได้เพชรอย่างนั้นเหรอ NJ ก็สมกับเป็น Lucky Block Diamond ดีนะ
เอ้ยฉันไม่ได้อยากได้เพชรแบบนี้ไม่มีประโยชน์เลยอ่ะเอ้ยเซ็งชะมัด
เอาล่ะมาดูของฉันดีกว่า Lucky Block Diamond ไหนดูหน่อยสิว่าจะได้อะไรย่า
โอ้โห
<gasps> Oh my god
ตายแล้วเนี่ยจบละจบแล้วเลิกเล่นเลยไหมล่ะ ฮะ
เดี๋ยวก่อนสิ NJ ดูสิว่าฉันได้อะไรนะ Lucky Block Axe ไงเล่า
โอ้ยรู้แล้วนะโอ้ยเห็นแค่นี้ก็รู้แล้วเนี่ย
อยากลองโดนทุบหัวดูไหมล่ะ NJ
ไม่เอาฉันยังไม่อยากตายรอฉันได้ของโหดก่อนสิ
เฮ้ยไหนดูหน่อยสิทำอะไรได้บ้างน่ะเอ๊ะ
โอ้
ไม่เห็นจะมีเอฟเฟกต์อะไรเลย NJ
สงสัยจะมีไว้เพื่อให้ขุดไม้ไวๆหรือเปล่าอ่ะฉันยังไม่ได้อาวุธสักอันเลยอ่ะ
นั่นสินะ NJ เตรียมตัวแพ้ได้เลยถ้าเธอยังไม่ได้อาวุธอีกนะ
เอ้ยงั้นฉันขอเปิดก่อนอีกอันนึงได้ไหมอ่ะ
เอาสิเอาสิ
ขอของดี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 ของชอบของดีของดีของชอบปั๊บ <laughs> เอาไปเล่นคนเดียวเลยไหมล่ะ เอ้าว้าย
วันนี้รู้สึกว่าเธอจะโชคร้ายจังเลยนะ NJ
ก็เพราะว่านายแย่งดวงฉันยังไงเรา
ฮ่าฮ่านี่ฉันอุตส่าห์ให้เธอเปิดก่อนนะเนี่ย เหมือนว่าอันนี้จะเป็น Lucky Block Redstone นะ NJ ฮึบ
บอกแล้วปิดคลิปเลย ไม่เล่นแล้ว
เอ้ยถึงนี่จะเป็นรองเท้า Redstone ก็จริงเนี่ยนะ NJ แต่ดูเหมือนว่ามันจะไม่ได้โหดอะไรนะ
นี่ชินะที่เขาเรียกกันว่าหัวเราะทีหลังดังกว่าน่ะ
แน่นอนสิเอาละเอาละเดี๋ยวฉันขุดก่อนมั่งก็ได้
ไอ
NJ เผื่อว่าเธอขุดทีหลังอาจจะโชคดีก็ได้นะ
โอ้ยเอางั้นเหรอ
เฮ้ยจุ๊บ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 
โอ้
โอ้ my god
ยแหม ครบเซตเลยไม่มีซ้ำเลยแหม โกงชะมัดเลยอ่ะ
เหลือแค่เสื้อฉันก็ครบเซตแล้วอะเอ็นเจแถมมีอาวุธด้วยนะเธอแพ้แน่นอน
เกิดฉันแพ้แน่เลยอ่ะเฮ้ยอ๋อมาลุ้นอันนี้ดีกว่าเฮ้ยไปไกลๆได้ไหมเนี่ยฮะไปไกลเด้
โอ้ยโอ้ยโอ้ยหน่อยแน่เธอตีฉันก่อนเลยเหรอ
ก็นายมาอยู่ใกล้ของของฉันน่ะยิ่งจนๆอยู่ไม่เห็นหรือไงมีกางเกงตัวเดียวเนี่ย
เอ้ยรีบขุดเถอะนะเอ็นเจ
โอ้ยรู้แล้วล่ะนะเฮ้ยขอของดีๆหน่อยไม่ได้เลยอย่าใจร้ายกันนักเลยอ่ะ อะไรกับแอปเปิลนักหนาเนี่ย
อันนั้นอะไรอะเอ็นเจไหนชูให้ดูหน่อยสิ
แอปเปิลที่เป็น emerald ยังไงล่ะ
เฮ้ Emerald Apple อย่างนั้นเหรอไม่เคยเห็นเลยฮะมันคืออะไรอะ
โอ้ยฉันก็ไม่แน่ใจเหมือนกันน่ะมันจะต้องกินเท่านั้นถึงจะรู้นะสิ
เหมือนว่าเธอจะได้แอปเปิล2อย่างแล้วนะตอนเนี้ย
ก็นั่นน่ะสิ
เธอจะเอาไว้กินทำไมเยอะแยะ
พอดีว่าเป็นคนตะกะยังไงล่ะจบไปเถอะด่าโถเอ้ย
ไอ้เอาละเอาละอันต่อไปอันนี้น่าสนใจนะ
คืออะไรอ่ะ
เหมือนว่าจะเป็น Lucky Block TNT อ่ะมันจะระเบิดไหมเนี่ย
โอเคงั้นนายเปิดแล้วกันนะเดี๋ยวฉันไปยืนรอไกลๆก็แล้วกัน
เฮ้ยเดี๋ยวสิโอ้ยให้ฉันลองก่อนเลยเหรอโอ้ยเดี๋ยวฉันขอขุดก่อนแล้วกันเผื่อฉันจะได้ของดี
ตุ้ม ตุ้ม
มันจะต้องมีอะไรที่เกี่ยวกับระเบิดแน่นอน้ชิบ
ตุ้ม ตุ ม
ระเบิด
ระเบิดจริงด้วย
โอเคอันนี้มันก็ make sense อยู่นะการขุด TNT Lucky Block ได้ระเบิดมาเนี่ย
เอออย่าหาว่าไม่ตรงปกอ่ะตรงปกสุดๆไปเลยอ่ะ
<laughs> ขุดระเบิดก็ต้องได้ระเบิดสินะ
ก็นั่นนะสิเอาละฉันขอดูบ้างสิว่าของฉันจะได้อะไร
เร็วเข้าเร็วเข้าฉันอยากรู้แล้ว อ๋อ
ป้าบ
เฮ้
เย้ มีเสื้อแล้ว
<laughs>
เดี๋ยวมันTNT ระเบิดไม่ใช่เหรอ
มันคือเสื้ออะไรอะ redstone เหรอ
ใช่เสื้อ redstone น่ะ
เฮ้ยทำไมได้เสื้อ redstone
อะไรเนี่ย
เฮ้ยโชคร้ายชะมัด
เฮ้ยเหลือสุดท้ายแล้วถามจริงฉันจะเอาอะไรไปสู้อ่ะ
เอาแหละเธอจะลุ้นก่อนหรือเธอจะให้ฉันลุ้นก่อน
แป๊บหนึ่งนะฉันหิวอ่ะ
เฮ้ยกินเลยเหรออย่างนั้นเหรอ
โอ้ยดูสิ อุ้ยกันสายฟ้ากันช็อตเพื่ออะไร
<laughs>
เพื่ออะไร
เฮ้ยเธอหน้าเอาแหละรีบขุดอันต่อไปได้แล้ว
โอ้ย อันสุดท้ายแล้วพ่อจ๋าแม่จ๋าฟังหนูหน่อยนะพ่อจ๋าแม่จ๋าขอของดีดี งั้นฉันขอปิดคลิปแล้วก็ไปนอนก่อนละกันนะง่วงแล้วด้วยเนี่ย
<laughs> โอ้ยเอ็นเจโชคร้ายเกินไปแล้ว
เอามาทำไม
เอ้ยเอาเป็นว่าเพื่อความแฟร์เธอเอาวันนี้ไปก็ได้นะฉันสงสารน่ะ
โอ้ย โอ้ยชิกกี้พระคุณทูลหัวพระเจ้าพระคุณลุนช่องพระคนดีท่วมหัวตัวไม่รอด
เฮ้ยนี่เธอประชดหรือเปล่าเนี่ย
อ้าวเปล่าสักหน่อยอ่ะเอาละงั้นฉันขอละกันนะ
เอาเลยเอาเลยมันจะได้สมน้ำสมเนื้อกันหน่อย
ได้ของดีเอาคืนไม่ได้ด้วยนะ
เอาเลยเอาเลย
ป้าบ
โอ้ my god ฉันขอได้ไหมเอ็นเจ ฉันขาดแค่เสื้ออันเดียวเองอะอันนั้นควรจะเป็นของฉันนะเอ็นเจ
โอ้ยไม่ได้ ไม่ได้ไม่ได้
เอาคืนมาเดี๋ยวนี้เลยนะ
ไม่ได้ไม่ได้ฉันบอกแล้วไงว่าถ้าได้ของดีไม่ให้คืนอ่ะ
เอานั่นมันของฉัน เฮ้ยโอเคโอเคเธอใส่ไปเลย
ใส่อะไรเราจะมี redstone แล้ว
เฮ้ยฉันว่าชุดเพชรน่าจะดีกว่านะดูเหมือนว่าการต่อสู้ครั้งเนี่ยไม่ต้องสู้ก็รู้นะว่าใครจะชนะน่ะ
ก็นั่นน่ะสิ
เอาละเอาละเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลา พวกเรามาสู้กันเลยดีกว่าเอ็นเจ
โอ้ยขี้โกงชะมัดเลยอ่ะ เอาละงั้นพร้อมหรือยังล่ะ
พร้อมแล้ว 3 2 1 เริ่มได้เอาระเบิดไปกิน โอ้ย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  นี่แน่ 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 เอ้ย นี่แน่นี่นี่ เอ็นเจมันนี่นะนี่แน่เฮ้ย เฮ้ยทำไมถึกจังเลยอะเฮ้ยเฮ้ยกระโดดสูงด้วยเฮ้ยอะไรกันล่ะเนี่ยเอ็นเจเฮ้ยแอปเปิลเขียวขนาดนั้นเลยเหรอ
เฮ้ยเฮ้ยจุ๊บ
ไอ้จุ๊บ เธอก็ทำได้แต่นี้แหละนี่แน่
โอ้ยชุบ
เฮ้ยอยู่เร็วชะมัดเลย หน่อยนะโอ้ยโอ้ยแย่แล้วสิแย่แล้วสิกินแอปเปิลก่อนเฮ้ยจุ๊บจุ๊บฮึบตอนนี้แหละโอ้โหว่าเร็วเกิน นี่แน่เฮ้ยถึกชะมัด
เฮ้ยเฮ้ยเจ็บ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 
นี่แน่ นี่โอ้ยโอ้ยเจ็บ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 เฮ้ยเฮ้ยเร็วชะมัดโอ้โหสมกับเป็นกระต่ายจริงๆเลย
โอ้ยโอ้ยทำไมฉันเจ็บเอง
เอ้ยนี่นะหยุดกินนะ เธอมีกี่ลูกเนี่ยไอ้หน่อยแน่การต่อสู้ครั้งนี้นี่มันอะไรกันเนี่ย
ธนูนี่ถือว่าเป็นอาวุธไหมอะ
ถือว่าเป็นอาวุธอยู่นะแต่เธอไม่มีลูกธนูนะสิ
เอ้ยก็นั่นนะสิ
จ้าเราต้องถึกเกินนี่แน่ โอ้ยโอ้ยเดี๋ยวนะเดี๋ยวนะเอ้ยโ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 อ้ย นี่ ยังไงเธอก็สู้ฉันไม่ได้หรอกเอ็นเจ
เฮ้ยเฮ้ยไม่จริงไม่จริงไม่จริงคนเราน่ะมันต้องมีความเชื่อ
ความเชื่ออย่างนั้นเหรอหน่อยได้หยุดกินได้แล้วถึกชะมัดเลย เฮ้ยเร็วเกินเฮ้ยตีไม่โดนเลยอะเฮ้ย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  เฮ้ยฉันตีมั่วแล้วเนี่ยอะไรกันล่ะเนี่ยเอ็นเจเฮ้ย โอ้ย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  หน่อยได้ขออีกแค่ทีสองทีเท่านั้นแหละเอ็นเจเธอก็จะตายแล้วฉันรู้ โอ้ยโอ้ยอะไรกันล่ะเนี่ย นี่ได้
เฮ้ย นายเป็นขี้โกงเพราะว่านายมีชุดหนาแล้วนายก็มีอาวุธยังไงล่ะถ้านายไม่มีอาวุธแล้วก็นายตายไปนานแล้ว
นั่นเป็นเพราะว่าฉันโชคดียังไงล่ะในวันเนี้ย
โธ่เอ้ย
และในวันนี้ผมก็เป็นผู้ชนะเรียบร้อยแล้วครับทุกคนยาฮู